ให้คุ้มครองผู้ รับการรักษา เพราะบางอย่างหมอต้องรับผิดชอบในการกระทำเขาด้วย
พนักงานพวกพยาบาลนะครับ บริการไม่ค่อยดีครับ พูดไม่ค่อย ไพเราะเท่าไหร่ครับ
อาจจะให้ออกกฎหมายคุ้มครองกำหนดราคายาไปเลยค่ะของแต่ละที่ว่า ราคาเขาเนี่ย ควรอยู่ในเท่าไหนต่อแผงหรือต่อเม็ดว่าราคาเท่านี้ถึงเท่านี้
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการสถานีปฏิรูปกฎหมายกับดิฉันภกามาสหดิษฐกุลค่ะ คุณผู้ชมคะแม้ว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาจะมีการยืนยันมาจากเครือข่ายต่างๆ แล้วก็ตาม เกี่ยวกับร่างพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้เสียหายจากบริการสาธารณสุข ว่าร่างกฎหมายฉบับนี้จะเป็นเครื่องมือสำคัญในการช่วยแก้ไขปัญหาความขัดแย้ง ระหว่างแพทย์กับคนไข้ และก็เป็นเครื่องมือสำคัญในการช่วยป้องกันการฟ้องร้องทางคดีอาญาต่อแพทย์เจ้าของคนไข้แล้วก็ตามนะคะแต่ว่าทางแพทย์เองเนี่ยเขาก็ยังคงวิตกกังวล และก็ตระหนกต่อร่างพรบฉบับนี้กันอยู่ไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะ แท้จริงแล้วเนื้อหาของร่างกฎหมายฉบับนี้เป็นอย่างไร ช่วงหน้าเราจะกลับมาพูดคุยกับคุณสุนีชัยรสรองประธานกรรมการปฏิรูปกฎหมายกันค่ะ คุณผู้ชมคะกลับมาในช่วงนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงเนื้อหาของร่างพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้เสียหายจากบริการสาธารณสุขกันนะคะ ว่าจริงๆแล้วเนื้อหาแท้จริงของร่างพรบฉบับนี้จะเป็นเครื่องมือสำคัญในการช่วยแก้ไขปัญหาความขัดแย้งระหว่างแพทย์กับคนไข้ และก็เป็นเครื่องมือสำคัญในการป้องกันการฟ้องร้องคดีอาญาต่อแพทย์เจ้าของคนไข้ได้จริงหรือไม่ ตอนนี้ดิฉันอยู่กับอาจารย์สุนีชัยรสรองประธานกรรมการปฏิรูปกฎหมายแล้วค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีค่ะ
อาจารย์คะอย่างที่เกริ่นไปเมื่อสักครู่นี้ร่างพรบฉบับนี้นี่จะสามารถป้องกันและก็แก้ไขปัญหาดังที่ว่าจริงไหมคะ
คือเรื่องนี้ก็มีความเป็นมายาวนาน
ค่ะ
แล้วก็มีทั้งคดีฟ้องร้องจริงแต่ว่ามักจะ
ค่ะ
รุงรังกันยาวนานเป็น10 ปี
ค่ะ
แล้วก็อาจจะไม่เป็นธรรมสำหรับคนที่ไม่มีเงินจะฟ้องร้อง
อืม
ขณะเดียวกันคุณหมอก็ไม่สบายใจที่จะถูกฟ้องร้อง เพราะฉะนั้นเนี่ยก็มีความพยายามที่จะร่างกฎหมายเข้าชื่อของประชาชน
ค่ะ
2 ฉบับ แต่มีหลักการที่ยังต่างกันอยู่บ้าง
อืม
คือฉบับหนึ่งก็คือเรียกร้องให้คุ้มครองผู้เสียหายจากการรับบริการสาธารณสุข
อืมค่ะ
แต่อีกฉบับหนึ่งฉบับเข้าชื่อเหมือนกัน อาจจะเป็นทีมคุณหมอมากหน่อย ก็จะเป็นเรื่องของการคุ้มครองผู้ได้รับผลกระทบจากบริการสาธารณสุข ซึ่งมีความขัดแย้งจนกระทั่ง เข้าสู่สภาหลายระลอก แต่ว่ารัฐบาลเนี่ยก็ดึงออกตั้งแต่สมัยรัฐบาลอภิสิทธิ์มาจนถึงสมัยคุณยิ่งลักษณ์อะไรต่างๆ ก็คือไม่มีร่างของรัฐบาลเข้าสู่สภาเลยแม้แต่ครั้งเดียวทำให้เป็นภาวะชะงักงัน และคดีต่างๆก็คลาคสัง โดยเฉพาะให้เรานึกภาพผู้ป่วย คือคุณหมอไม่มีใครตั้งใจที่จะทำให้ผู้ป่วยได้รับความเสียหาย ผู้ป่วยก็ไม่มีใครอยากจะฟ้องคุณหมอ แต่ว่ามันไม่มีกลไกที่ช่วย มันจึงนำไปสู่การฟ้องตลอด เพราะฉะนั้นกฎหมายเข้าชื่อ2ฉบับนี้ก็ถูกแป๊กกันมานาน แล้วร่างของรัฐบาลก็ไม่มีใครกล้าตัดสินใจ เพราะดูเหมือนมันอึมครึมกันอยู่ว่าจะแก้ปัญหาอย่างไร ทางคณะกรรมการปฏิรูปกฎหมายก็ฟังความเห็นมาแล้วก็ตัดสินใจไปเอาร่างเดิมที่เคยมีการเสนอเข้าสู่สภาแล้วถอนออก
ค่ะ
มารวมกับ2ร่างนี้จัดเวทีรับฟังความเห็นผู้ทรงคุณวุฒิต่างๆ ตัดสินใจยกร่างขึ้นมาใหม่เลย
อืม
ด้วยความหวังว่าเราจะเสนอทางออกที่สามารถลดความขัดแย้ง หลักการง่ายๆ 2-3 ข้อค่ะ บอกว่า จ่ายชดเชยความเสียหายเลย โดยไม่ต้องพิสูจน์ความถูกผิด
อืม
ก็คือคุณหมอไม่ต้องกังวล เราจะมีกองทุนมีคณะกรรมการขึ้นมาพิจารณา
ค่ะ
ก็คือจ่ายก่อน เพราะคนป่วยที่ได้รับความเสียหายเนี่ยเขายากลำบากมาก บางคนเราจะเห็นข่าวที่เขาเหมือนกับพิการหรือว่าได้รับผลกระทบมากมายหรือเสียชีวิต
ค่ะ
เพราะฉะนั้นจ่ายก่อน โดยไม่ต้องดูความถูกผิด แล้วก็ยกเว้นบางเรื่องจริงๆ ซึ่งจะมีเกณฑ์เอาไว้ชัดเจน อันที่สองก็มีคณะกรรมการขึ้นมาพิจารณาที่มีความเกี่ยวข้องหลากหลาย เพื่อให้ความเป็นธรรมต่อทุกฝ่าย แต่คุณหมอก็ไม่ต้องตกใจ เพราะว่า ไม่ได้ไปหาความผิดความถูกของคุณหมอ แต่อาจจะเพื่อดูสรุปบทเรียนพัฒนาในอนาคตว่าเราจะลด
ค่ะ
ปัญหาซ้ำซากอย่างนี้ได้อย่างไร ซึ่งอันนี้ก็เป็นความพยายามในเชิงของเชิงเทคนิคเขาเรียกว่าเชิงความรู้เชิงวิชาการ แล้วก็นำไปสู่การป้องกัน ซึ่งจะมีผลยั่งยืนมากกว่า คือคนเสียหายคนหนึ่งก็เป็นเรื่องที่ไม่อยากให้เกิดขึ้น
ค่ะ
อันนี้โดยหลักการค่ะ
ถ้าย้อนกลับไปอย่างสมัยก่อนเองยังไม่มีร่างพรบฉบับนี้ปัญหาตรงนี้นี่มันเยอะมากขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ค่ะ ก็เยอะมากนะคะ
อ่าฮะ
เราจะพบว่ามีข่าวคราวของคนที่ลุกขึ้นมาเรียกร้องความเป็นธรรมบอกว่า
ค่ะ
ต้องช่วยนะ เพราะว่านี่เป็นความบกพร่องผิดพลาดในกระบวนการรักษา
ค่ะ
ซึ่งนำไปสู่การฟ้องร้อง
ค่ะ
สองต่อมาก็มีความพยายามของ กระทรวงสาธารณสุขเขาเรียกว่าสปสช.หรือบัตรทองที่พวกเราเคยชินเนี่ยค่ะ
อ่า ค่ะ
อันนี้เขาก็ออกมาตรา 41 มามาตราหนึ่งก็คือคล้ายๆหลักการตัวนี้จ่ายให้เลยโดยไม่ต้องพิสูจน์ถูกผิด แต่ว่าจะจำกัดเฉพาะคนที่มีบัตรทอง
อืม
เราจะพบว่าคนที่มีบัตรประกันสังคมแม้แต่ข้าราชการก็ใช้ไม่ได้
ค่ะ
เพราะมันจำกัดเฉพาะบัตรทอง
อืม
2วงเงินนั้นมันจำกัดเดิมเนี่ยสมมติว่าไม่เกิน 200,000 ต่อมาก็เพิ่มขึ้นมาเป็นไม่เกิน 400,000 แต่คณะกรรมการนั้นยังไม่หลากหลายเท่าที่ควรก็ยังมีประเด็นโต้แย้งอยู่ว่าเวลาไปขอแล้วก็ไม่ได้รับอนุมัติก็มีแต่มันจำกัดวงแล้วก็มีกรรมการที่ยังไม่หลากหลายเพราะฉะนั้นร่างกฎหมายที่เสนอกันอยู่เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งก็คงต้องพัฒนาหรือว่าเข้าสู่กระบวนการอีกยาวเหมือนกันนะคะกว่าจะผ่านแต่ว่าร่างกฎหมายนี้จะช่วยคลี่คลายตรงนี้เพราะถือว่าขอให้ คนที่ใช้บัตรทองเดิมขอให้คนที่มีบัตรประกันสังคมขอให้คนที่มี ข้าราชการ
ค่ะ
3กองทุนนี้เนี่ยมาช่วยจ่ายเงินสมทบ
อืม
ซึ่งมีหลักเกณฑ์ง่ายๆไม่ได้ไปรบกวนใครเลย
ค่ะ
คือเป็นเงินที่ทุกคนต้องจ่ายอยู่แล้วเนี่ยเอามาลงกองทุนแล้วถ้าจำเป็นส่วนของภาครัฐบาลก็เสริมเข้าไปแล้วก็เอา3กองทุนหลักเนี่ยซึ่งก็รวมคนมากมายเลยประกันสังคมก็ต้อง10ล้านแล้วกำลังจะขยายตัวขึ้นมาอีกข้าราชการก็เยอะแล้วก็คนที่ใช้บัตรทองก็เยอะตอนนี้จะเหลืออยู่ตกหล่นจากขบวนนี้ซึ่งเปิดโอกาสไว้1ปีหลังจากนี้ก็คือว่า ให้สมัครใจเช่นอาจจะมีคลินิกเอกชนโรงพยาบาลเอกชนบางส่วนที่ยังรู้สึกว่า ยังไม่สุกงอมในช่วงแรกเราก็ไม่บังคับให้เวลาภายในหลัง1ปีเนี่ยมีสิทธิ์ยื่นคำร้องเข้ามา
ค่ะ อืม
ขอเข้ามาสมทบตรงนี้ก็จะทำให้คุ้มครองของ ผู้ป่วยหรือประชาชนเนี่ยเกือบ 100% แต่เริ่มต้นนี้เอาแค่3กองทุน
ค่ะ
อันนี้ต้องให้เข้าใจที่มาที่ไปตรงนี้นิดนึง
แล้วหลักเกณฑ์นะคะอาจารย์
ค่ะหลักเกณฑ์ก็อย่างที่ว่าเนี่ยค่ะว่าถ้าเกิดเรื่องขึ้นมีกรรมการระดับชาติใช่ไหมคะ
อ่า
แล้วก็มีกรรมการพิจารณาจ่ายเงินชดเชยซึ่งอันนั้นก็จะมีทั้งคนที่มีความรู้แล้วก็มีทั้งคนที่มาจากตัวแทนหลากหลายเพราะว่าเรื่องของความเสียหายเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ ไม่ใช่วัดเชิงเทคนิคอย่างเดียวแต่มันอาจจะประเมินเพราะอย่าลืมว่าเราไม่ได้ดูความถูกผิด
ค่ะ
ของหมอ
อืม
หรือบุคลากรด้านการแพทย์อื่นๆไม่ได้หาคนผิดเพราะฉะนั้นจึงต้องการความหลากหลายมาช่วยกันคิดว่าคนนี้เนี่ยเขาผลกระทบของเขาวันนี้แสดงออกแค่นี้วันต่อไปอีกปีหนึ่ง2
คือไม่ได้หาคนผิด ค่ะ
ปีข้างหน้าเขาอาจจะได้รับ ผลกระทบเหล่านั้นอาจจะเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นกรรมการเหล่านี้ก็ต้องดูให้ครบถ้วนแล้วพิจารณาจ่ายให้มากที่สุดเท่าที่ควรจะเป็นไม่ใช่ไปจ่ายแบบสูตรสำเร็จเดิมส่วนใหญ่ชอบใช้วิธีนี้จ่ายไปก่อนนะ
อืม ค่ะ อืม
เดี๋ยวไม่พอมาฟ้องเอาใหม่นะ
อ่า
ไม่พอมาร้องเรียนเอาใหม่นะอันนี้พยายามปิดช่องโหว่ตรงนี้เพราะฉะนั้นกรรมการก็อาจจะจ่ายชดเชยเบื้องต้นก่อนแต่ไม่ได้ตัดสิทธิ์ที่จะพิจารณาต่อเช่นเขาเดือดร้อนจะเป็นจะตายตอนนี้อาการสาหัสมาก
ค่ะ อืม
ก็ต้องรีบเยียวยาเบื้องต้นก่อน
ค่ะ
ระหว่างนั้นกรรมการก็ช่วยดูต่อว่าอ๋ออาจจะอีก10 ปีต้องรักษาต่อพิการต่อไปอีก 20 ปีหรืออาจจะไปเสียชีวิตเอาหลังจากนั้นซึ่งผลกระทบเหล่านี้กรรมการที่เป็นธรรมก็จะดูแลอันนี้ก็เป็นหลักการที่เราก็ยังมีบทหนึ่งที่สำคัญซึ่งเราคิดว่าทางบุคลากรทางการแพทย์น่าจะสบายใจ
อืม อืม
คือท่านจะไม่สบายใจว่าถูกฟ้องทางอาญา
ค่ะ
แต่คราวนี้รัฐธรรมนูญเราหรือกฎหมายเราเนี่ยเราไม่สามารถไปห้ามได้เช่นแม้ว่าถ้าเขาจะได้รับการเยียวยาเขามาสมัครกับเราคล้ายๆมาร้องขอการเยียวยาจ่ายไปแล้วก็จะมีสัญญาประนีประนอมให้
ค่ะ อืม
ซึ่งอันนี้ก็เท่ากับว่าเหมือนกับเขาก็จะไม่ไปฟ้องต่อแต่ถ้าเขาตัดสินใจจะไปฟ้องกลไกตรงนี้ก็จะหยุด
อืม
ไม่ได้ตัดสิทธิ์เขาที่จะฟ้อง
ค่ะ
เขาสามารถเลือกของเขาได้เพราะฉะนั้นเราไม่สามารถบังคับเขาได้ว่าเขาไม่สามารถไปฟ้องได้
ค่ะ
แต่โดยทั่วไปคนป่วยคนเสียหายคนจนไม่มีใครคิดอยากฟ้องมันยากลำบากเหลือเกินกับค่าใช้จ่ายมหาศาลกับเวลาที่ต้องได้
ยังฟ้องได้ ค่ะ
สองก็เราไปเปิดช่องไว้อันนึงบอกว่าบรรเทาโทษหรือลดโทษทางอาญาเช่นเกิดมีบางรายไปฟ้อง
อืม
ก็เอาสัญญาประนีประนอมยอมความหรือ พฤติกรรมอะไรต่างๆแวดล้อมทั้งหมดเนี่ยศาลอาจจะตัดสินใจไม่ลงโทษเลยก็ได้
อืมค่ะ
ก็มีมาตราหนึ่งเขียนเอาไว้เพื่อเปิดช่องให้ว่าฟ้องน้อยที่สุดแล้วนะแต่ถ้าจำเป็นมีการฟ้องศาลก็สามารถได้เรื่องราวเหล่านี้ไปประกอบการตัดสินใจว่าลดโทษหรือ ไม่ฟ้อง ซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราไม่สามารถปฏิเสธสิทธิของเขาได้
ค่ะ
แต่มันก็มีดุลพินิจของศาล
ค่ะ
ที่จะเข้ามาช่วย
ฟังดูแล้วเนี่ยอย่างเนื้อหาถ้าเนื้อหาจริงๆถ้าเราลงลึกไปในรายละเอียดอย่างเรื่องของการชดเชยความเสียหายแสดงว่ามันต้องยิบย่อยมากพอสมควร
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าแต่ละเคสแต่ละกรณีเนี่ยไม่เหมือนกัน
ใช่ ใช่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็มีเงื่อนไขอยู่เหมือนกันเช่นบอกว่าถ้ามันเป็นความเสียหายที่เกิดจากอาการ เขาเรียกว่าการรักษาปกติ
อ่า
เช่นถ้ารักษาแบบนี้จะบอกว่าไม่ให้ตายเลย
อืม
ไม่ให้ป่วยเลยไม่ให้เป็นอะไรต่อเลยเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
บางเรื่องเนี่ยในเชิงของเทคนิคเรามีคณะกรรมการมาดูใช่ไหมคะซึ่งก็จะดูเรื่องราวเหล่านี้ว่าไม่เข้าข่ายนะเพราะว่านี่เป็นอาการที่มันเสียหายไปในระบบ
ค่ะ
การรักษาปกติไม่ใช่เกิดจากความบกพร่องของจุดใดจุดหนึ่ง
อืม
แม้เราจะไม่ได้เอาผิดแต่มันก็ต้องมีจุดบกพร่องว่าเขาบังเอิญว่าทำให้เขาเสียหายไป อันนี้ก็เป็นข้อยกเว้นอันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะคะว่ามีคณะกรรมการที่มาจากความหลากหลายพอสมควรมีทั้งคุณหมอบุคลากรมีทั้ง นักวิชาการทางบุคลากรทางการแพทย์แล้วก็มีทั้งตัวแทนขององค์กรเอกชน
ค่ะ
ตัวแทนของกลุ่มอื่นๆเข้าไปมีส่วนช่วยเพื่อหวังว่าจะทำให้เกิดความรู้สึกเป็นธรรม
อืม
ไม่งั้นก็จะรู้สึกว่าเอ๊ะนี่เข้าข้างหมอหรือเปล่านี่เข้าข้างคนป่วยมากเกินไปหรือเปล่าก็องค์กรเหล่านี้ก็จะถูกออกแบบมาโดยมีกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยค่ะก็จะเป็นแม่งานหลักอยู่เหมือนเดิม
ค่ะ ค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวช่วงหน้านะคะเราจะกลับมาพูดคุยกันต่อลงลึกไปถึงเนื้อหาจริงๆนะคะถึงร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้กันว่าทำไมทางแพทย์เองเขาก็ยังวิตกกังวลและก็ตระหนกในปัญหานี้กันอยู่ค่ะ กลับมาช่วงสุดท้ายนะคะเรายังคงอยู่กับอาจารย์สุนีชัยรสรองประธานกรรมการปฏิรูปกฎหมายกันมาพูดคุยกันต่อเกี่ยวกับเนื้อหาของร่างพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้เสียหายจากบริการสาธารณสุขนะคะในฉบับของคปก.ด้วยนะคะบางคนก็มีการตั้งคำถามค่ะว่าจุดมุ่งหมายของระบบของร่างพรบฉบับนี้คือเพื่อมุ่งชดเชยความเสียหายไม่ใช่หาตัวผู้กระทำผิดมาลงโทษนะคะบางคนก็วิตกกันว่าเอ๊ะแล้วอย่างนี้มาตรฐานในการรักษาของทางแพทย์จะเหมือนเดิมหรือเปล่าตรงนี้อาจารย์มองว่ายังไงคะ
ตรงนี้เนี่ยคปก.เองหรือแม้แต่ผู้ป่วยนะคะส่วนใหญ่เนี่ยความผูกพันคนไข้กับหมอเนี่ยดีนะ
ค่ะ
สังคมไทยเนี่ยยังไงก็พึ่งหมอไม่ว่าใครก็ตามเพราะฉะนั้นความผูกพันความยอมรับศรัทธาต่อหมอเนี่ยเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว
เจอคุณหมอก็ต้องยกมือไหว้ก่อน ค่ะ
แล้วคุณหมอเองก็โดยจรรยาบรรณของหมอเขาก็มีการควบคุมกันอย่างเข้มงวดมีการปลูกฝังกันมายาวนานเพราะฉะนั้นเนี่ยโดยฐานหลักการก่อนอันที่สองก็จะมีกรรมการขึ้นมาคอยดูแลเช่นคุณหมอเขาก็มีแพทยสภามีสภาวิชาชีพหลายสภาเช่นเป็นทันตแพทย์ก็มีสภาของเขาพยาบาลก็มีสภาของเขาเพราะทุกหน่วยเนี่ยจะต้องดูแลมาตรฐานของตัวเองแล้วก็มีการต่ออายุวิชาชีพเช่น
ค่ะ
ทำไปแล้วต้องต่ออายุซึ่งอายุอาจจะต่างกันเพราะฉะนั้นก็จะมีเกณฑ์มาตรฐานถูกตรวจสอบโดยกระบวนการกลไกสภาวิชาชีพ
ค่ะ
สองก็คือมีกรรมการที่อยู่ในกฎหมายนี้ด้วยกฎหมายนี้ก็จะดูแลว่าการรักษานั้นมันต่ำกว่ามาตรฐานจริงหรือเปล่าแล้วถ้าต่ำกว่ามาตรฐานเนี่ยมันก็จะส่งผลให้เกิดผู้เสียหาย แล้วถ้าเกิดผู้เสียหายขึ้นมาแม้ว่าเขาจะชดเชยกองทุนให้แล้วเนี่ยแต่เนื่องจากมันจะมีกระบวนการที่เขาเรียกว่ายกระดับ เอามาศึกษาดูช่องโหว่ซิว่ามันเกิดอะไรขึ้นในเคสนี้ ทุกเคสที่คล้ายกัน
ค่ะ
มันก็จะนำไปสู่การเจอช่องโหว่ว่า
อืม
มาตรฐานเหล่านี้น่าจะมีปัญหาซึ่งอันนั้นก็จะนำไปสู่การที่เรียกร้องให้ทาง คณะแพทย์คณะบุคลากรหรือโรงพยาบาลที่เกี่ยวข้องเนี่ยจะต้องปรับปรุงตัวอันนี้พูดในแง่ ระยะยาว
ค่ะ
แม้จะไม่ได้เอาผิดต่อรายบุคคลแต่ว่าอาจจะต้องศึกษาวิจัยแล้วก็พัฒนาเกณฑ์ในเชิงรุกเพราะโดยหลักการของคนป่วยเหมือนที่เราพูดเนี่ยไม่มีใครอยากให้คนป่วยตายไม่มีใครอยากให้คนป่วยพิการหรือเป็นโรคอะไรเพิ่มขึ้นขณะเดียวกันเนี่ยมาตรฐานสูงสุดก็คือลดความเสียหายลงไปเรื่อยๆ
อืม ค่ะ
ซึ่งแม้จะป้องกันไม่ได้แต่อย่างน้อยก็ดีขึ้นเรื่อยๆแล้วหลักการสำคัญคือเยียวยาเขาหน่อย
อืม
อย่าให้เขากลายเป็นคนที่พิการแล้วก็ฟ้องกันเป็นคดีที่เศร้าสลดใจกันอยู่เศร้ากันทั้งคู่
ค่ะ
คุณหมอก็เศร้าถูกฟ้อง ผู้ป่วยก็เสียใจมากเพราะว่าลูกตายพ่อแม่ตายโดยที่ไม่มีใครรับผิดชอบอันนี้ก็ยิ่งหนักเข้าไปอีกคนละแบบค่ะ
ค่ะ ค่ะแล้วทำไมคุณหมอเองเขาก็ยังคงมีการวิตกกังวลกันอยู่เกี่ยวกับร่างพรบฉบับนี้ส่วนใหญ่ถ้าวิตกเนี่ยจะวิตกในประเด็นใดคะ
คุณหมอเนี่ย วิตกกังวลหลักข้อหนึ่งก็คือไม่อยากให้มีการฟ้องทางอาญา
อืม
เพราะว่าคิดว่าหมอก็รับผิดชอบกับคนไข้แล้วนะ
ค่ะ
หมอไม่ควรจะถูกฟ้องทางอาญาซึ่งคปก.ก็ได้ชี้แจงทางหลายครั้งค่ะแต่แน่นอนว่าคุณหมอหลายท่านก็อาจจะยังไม่สบายใจอยู่แต่เราก็บอกว่านี่มันเป็นสิทธิเสรีภาพตามรัฐธรรมนูญ
ค่ะ อืม ค่ะ
ไม่มีใครจะบอกว่าก็คิดดูสิคะนายกยังถูกฟ้องใครต่อใครก็ถูกฟ้องได้หมดเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นรัฐธรรมนูญที่ต้องให้สิทธิเสรีภาพเพราะฉะนั้นคุณหมอ ก็ยังต้องมีโอกาสถูกฟ้องแต่ว่ามันมีกลไกที่เราดูแลช่วยอยู่แล้วว่าไม่ต้องเอาถูกเอาผิดนี่เป็นหลัก
ค่ะ อืม
แล้วเราเชื่อว่า 90% หรือกว่าของคนที่ได้รับความเสียหายเนี่ยไม่มีใครอยากฟ้องต่อถ้าเขาได้รับการเยียวยาที่เป็นธรรมแล้วก็พอทำให้เขาเนี่ยสามารถจะมีชีวิตอยู่ต่อไปได้อย่างเหมาะสมสองก็คือมีมาตราที่ว่าด้วยการลดโทษและการบรรเทาโทษ
ค่ะ
ทางอาญาซึ่งเราคิดว่านี่เป็นเรื่องสำคัญแล้วคุณหมอบุคลากรทั้งหลายเนี่ยน่าจะสบายใจคืออาศัยการดูแลที่กองทุนช่วยอาศัย ประวัติของคุณหมอแต่ละท่านซึ่งก็มีประวัติที่ดีๆมายาวนานเนี่ยศาลก็จะพิจารณาใช้ดุลพินิจต่อการลดหรือกระทั่งไม่ลงโทษ
ค่ะ
ซึ่งอันนี้ก็คิดว่าเราพยายามเขียนปิดช่องโหว่ไว้ให้และในขณะเดียวกันก็คือมีกระบวนการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่าง ผู้ป่วยกับ บุคลากรทางการแพทย์กับโรงพยาบาล
ค่ะ
ซึ่งโรงพยาบาลทุกแห่งก็ควรจะช่วยกันพัฒนาระบบแบบนี้คือระบบเพื่อเตรียมการ ไม่ให้มันเกิดปัญหาขึ้น
อืม
มันไม่ใช่ความผิดของคุณหมอคนเดียวนะบางเรื่องไม่ใช่ความบกพร่องไม่ใช่ความผิดเช่นคุณหมออยู่ในโรงพยาบาลชุมชนเล็กๆอุปกรณ์อะไรก็ไม่ทันสมัยเหมือนศิริราชยกตัวอย่างอย่างเงี้ย
อ่า ค่ะ อ่าอ่าค่ะ
คนไข้ผู้เสียหายจะบอกว่ามาตรฐานของคุณหมอเนี่ย รักษาฉันไม่ดีเท่าโรงพยาบาลศิริราช
อืมต้องดูแวดล้อมด้วย
เพราะฉะนั้นมันก็ต้องไปดูเงื่อนไข ความข้อจำกัดของแต่ละที่เพียงแต่ว่าอันนี้ก็ต้องไปกระทรวงสาธารณสุขก็ต้องไปพัฒนาต่อเช่นระบบส่งต่อระบบที่จะช่วยอุปกรณ์หมอ
ข้อจำกัดค่ะ ค่ะ
บุคลากรที่เข้าไปโรงพยาบาลเล็กๆเพราะว่าคนที่อยู่ห่างไกลในชนบทก็จำเป็นจะต้องได้รับบริการที่ดีเหมือนกัน
อืม
อันนี้ก็เป็นขั้นตอนระยะยาวแต่ไม่ใช่บอกว่า
ค่ะ
รักษาฉันไม่ดีเท่าโรงพยาบาลเอกชนดังๆอย่างเงี้ยก็ไม่ใช่มันก็มีการพิจารณาหลายมิติ
ค่ะ
ซึ่งคิดว่าถ้ามีความพยายามที่เราใจกว้างซึ่งกันและกันเนี่ยผู้ป่วยก็ยังไม่สบายใจบางส่วนนะคะ
อืม
ผู้ป่วยก็อยากให้กฎหมายเนี่ย ครอบคลุมทุกคนทุกโรงพยาบาลทุกคลินิกเอกชนตั้งแต่ต้น
อ่า
แต่เราก็บอกว่าเอาแบบค่อยเป็นค่อยไปไหมอันนี้ก็คุ้มครองเกือบ 90% แล้ว
ค่ะ
เราค่อยๆขยายตัวขึ้นแต่ถ้าไปบังคับทุกจุดเนี่ยช่วงต้นๆอาจจะมีปัญหาเช่นคลินิกเอกชนโรงพยาบาลเล็กๆเนี่ยจะต้องมาจ่ายสมทบกองทุนเท่าไหร่ดีนะ
อืม อืม
มันยุ่งแต่อันนี้กองทุนประกันสังคมบัตรทองกรมบัญชีกลางซึ่งดูแลข้าราชการเนี่ยมันเป็นกองทุนใหญ่ๆแล้วก็มีระเบียบที่
ค่ะ อืม ค่ะ เอาสามกองนี้ก่อน
3กองนี้ก่อนซึ่งคนจำนวนมากอยู่ที่นี่อยู่แล้วแล้วเขาก็มีระบบที่ต้องจ่ายอยู่แล้วเช่นประกันสังคมก็ต้องมี มีเงินมาสนับสนุนโรงพยาบาลเอกชนเพียงแต่มาเพิ่มส่วนหนึ่งถ้าคิดเข้าใจง่ายๆก็เหมือนสร้างระบบประกัน
ค่ะ
คือประกันที่จ่ายเลยโดยไม่ต้องให้มาฟ้อง
อืม
แต่ว่าเป็นประกันที่มันพัฒนาขึ้นมา โดยมีรัฐเนี่ยเข้ามาสนับสนุนช่วย
ค่ะถ้ามองถึงเส้นทางถ้าเปรียบเทียบกับถนนแล้วเนี่ยร่างพรบฉบับนี้ค่ะเดินมาถึงไหนแล้วคะ
ค่ะ ค่ะ ตอนนี้ ร่างเข้าชื่อทั้งสองฉบับก็ตกไปเหมือนกันจากการยุบสภา
ค่ะ
อันนี้ก็จำเป็นต้องถูกบันทึกไว้
ค่ะ
แล้วก็จะต้องรอขั้นตอนเมื่อมีสภาและคณะรัฐมนตรีใหม่ แล้วคปก.เองก็ ทำร่างเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะคะผ่านคณะกรรมการชุดใหญ่แล้ว
ค่ะ
ยังไม่รู้จะเสนอใครเหมือนกัน ก็กำลังว่าถ้ามีคณะรัฐมนตรีมีสภาชุดใหม่ก็จะเอาร่างของเรานี้เข้าไปบวกกับ ไปยื่นให้กับสภาเช่นถ้าเป็นพรรคการเมืองก็ยื่นให้พรรคการเมือง
อืม
ถ้ามีสภารูปแบบไหนก็ตามเนี่ยก็จะต้องยื่นให้เพื่อทำให้เขาเข้าใจเนื้อหาเหล่านี้เวลาเขาเข้าไปเนี่ยกฎหมายเข้าชื่อมันเป็นอย่างนี้ค่ะภาคประชาชนก็จะได้สิทธิ์เป็นกรรมาธิการ1 ใน 3ทางนี้ถ้าสส
ค่ะ อืม
เราเรียกสสแล้วกันเป็นตัวแทนสสเข้าใจแล้วยื่นร่างของคปก.เนี่ยสนับสนุนเข้าไปอีกถ้ารัฐบาลไม่ยื่นนะ
อืม
ดีที่สุดคือรัฐบาลเอาร่างเราเนี่ยไปยื่นเพราะรัฐบาลก็ไม่มีร่าง
ค่ะ
อันนี้เขาเรียกว่า เรียบร้อยดีมากเลยสองร่างก็จะไปประกบกันในสภาแต่ถ้าไม่เอาก็หวังว่าสสก็จะเอาร่างของคปก.เนี่ยเข้าไป
ค่ะ
ยื่นด้วยหรือไปอภิปรายในประเด็นสำคัญก็จะทำให้เนื้อหาสาระเหล่านี้ครบถ้วน
ค่ะ ฟังอย่างนี้แล้วถ้าสรุปสุดท้ายแล้วเนี่ยถือว่าประชาชนคนไทยหรือว่าคนไข้ต่างๆเองใน3กลุ่มนี้ก่อนเนี่ยนะคะยังมีความหวังอยู่ไหมคะสำหรับร่างกฎหมายฉบับนี้
ค่ะ ค่ะ คิดว่าแรงผลักดันของสถานการณ์ที่ยังมีความขัดแย้งอยู่เนี่ยจะทำให้มันนำไปสู่โอกาสของการผลักดันร่างนี้ทุกฝ่ายยอมรับหมดเราเชิญผู้คนหลากหลายมากเชิญท่านคณบดีคณะแพทย์หลายมหาวิทยาลัยมาด้วยทุกคนเห็นความจำเป็นของการต้องมีกฎหมายแบบนี้
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่ามันถึงจะมีหลักประกันทำให้ไม่เกิดความขัดแย้ง
ค่ะ
ในขณะเดียวกันก็เกิดความสบายใจในการรักษาผู้ป่วยก็สบายใจหมอก็สบายใจเพียงแต่ว่าอาจจะมีการถกเถียงกันบ้างในเชิงรายละเอียดซึ่งไม่เป็นไรขอแต่เพียงเข้าไปสู่กระบวนการของการพิจารณามันก็เหมือนกับสสถกเถียงกฎหมายด้วยกันแต่ครั้งนี้มันเหมือนกับมีร่างบางอย่างของคปก.เข้าไปด้วย
ค่ะ
มีร่างของประชาชนเข้าไปมีภาคประชาชนไปเถียงร่วมด้วย
อืม
ในนั้นก็คงมีคุณหมอเถียงด้วยกันด้วยคือหลายฝ่ายเข้าไปเถียงกันในสภามันก็จะอาศัยกระบวนการเหล่านี้เนี่ยขอแต่เพียงว่ายอมให้ออกมาเถอะ เพราะว่ามันอึมครึมมายาวนานมากแล้ว
ค่ะ
แล้วก็ตอนนี้ก็มีแต่ เขาเรียกว่าผู้ป่วยชาวต่างชาติ
อืม
ที่ฟ้องเห็นไหมคะฟ้องเรียกค่าเสียหายเป็น10
ค่ะ
ล้าน
ค่ะ
ซึ่งไม่ควรจะอยู่ในภาวะอึมครึมแบบนี้ทุกฝ่ายฉะนั้นโรงพยาบาลเอกชนก็จะได้รับประโยชน์ด้วย
ค่ะก็หวังว่าอนาคตนะคะคงจะสดใสกว่านี้ไม่อึมครึมอย่างที่อาจารย์บอกไปวันนี้ขอบคุณอาจารย์สุนีค่ะ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้ก็หมดเวลาของรายการสถานีปฏิรูปกฎหมายแล้วนะคะคุณผู้ชมยังสามารถเข้ามามีส่วนร่วมในการเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะช่วยกันปฏิรูปกฎหมายได้ค่ะเพียงส่งข้อมูลเข้ามานะคะทางอีเมลของรายการและก็ Facebook ของสำนักงานคณะกรรมการปฏิรูปกฎหมายรวมถึงทางเว็บไซต์รายการด้วยนะคะวันนี้คงต้องลาไปแล้วพบกันใหม่วันและเวลาเดียวกันนี้กับรายการสถานีปฏิรูปกฎหมายสวัสดีค่ะ